พี่น้อง ที่เห็นอยู่นี่เป็นกลดเด้อจ้ะพี่น้อง กลดพระสีวลี จำลองมาจากเนี่ยพี่น้อง เสียสละร่มคันหนึ่ง <laughs> นี่ จำลองมาจากนี่พอดีพอดีเลยจ้ะพี่น้อง สัดส่วนเพิ่นได้กับองค์พอดีเลยจ้ะ เฮาขึ้นแกนปูนพี่น้อง ปั้นสดเลยเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ นี่ ตอนนี้อาจารย์เพิ่นกำลังเหลาปูนอยู่เด้อจ้ะ นี่ อาจารย์ช่างปั้นเพิ่นเหลาปูน เหลาปูนแล้วเฮาก็จะมาเข้าขี้เผิ้งพี่น้อง แยกจากองค์พระสีวลีพี่น้อง เป็นอะไหล่เพิ่นเนาะจ้ะ เวลาเฮาหล่อเฮาก็จะได้แยกหล่อพี่น้อง ในส่วนของกลดกะหล่อต่างหากเด้อจ้ะ เฮาก็จะเหลาจนกว่าแกนปูนจะได้รูปทรงตามที่เฮากำหนดไว้เด้อจ้ะพี่น้อง โดยการใส่อีหยังเนาะ บัดเทื่อนี้เนาะ เหลาเนี่ยพี่น้อง เป็นแหลมๆ นี่แหละจ้ะ เฮ็ดเอง
เหล็กเหลา
เหล็กเหลา ทำมือเนาะอาจารย์ จากภูมิปัญญาบ่อาจารย์ <laughs> จากภูมิปัญญา
บ่มีขาย
บ่มีขายเด้อจ้ะเนี่ย
เฮ็ดเอาเอง
นะ <laughs> มีหนึ่งเดียวในโลก <laughs> ของไผของมัน เขาเอิ้นว่าอีหยังก่อ เครื่องมือทำมาหากิน
เครื่องมือ
<laughs> นี่ นี่อาจารย์เพิ่นใส่ลายแล้วล่ะพี่น้อง หมุนเป็นเกลียวเนี่ย เห็นบ่ นี่เป็นร่องเกลียวนี่จ้ะ จักหน่อยก็จะเข้าขี้เผิ้ง เข้าขี้เผิ้ง เฮาค่อยมาเบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อจ้ะ